สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเอกสารกองโตอยู่ตรงหน้าเลยนะคะ เป็นเนื้อหาสำหรับเตรียมตัวสอบโดยเฉพาะเลย ว่าด้วยการวิเคราะห์สถานการณ์โลกปัจจุบัน แต่ว่าจะมองผ่านแว่นของทฤษฎีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ซึ่งฟังดูอาจจะหนักนิดหนึ่ง มีตั้งแต่ประเด็นคลาสสิกอย่างทางสองแพร่งด้านความมั่นคง ไปจนถึงความท้าทายใหม่ ๆ ที่ซับซ้อนมากเลยค่ะ
ใช่ครับ แล้วเอกสารชุดนี้เหมือนเป็นคู่มือฉบับย่อ ที่พยายามจะเล่าเรื่องทั้งหมดเลยนะ ตั้งแต่ความคิดทางการเมืองเมื่อหลายร้อยปีก่อน มาจนถึงปัญหาสงครามไซเบอร์ในยุคนี้เลย
อืม
แล้วภารกิจของเราวันนี้ก็คือการย่อยเรื่องยากๆ พวกนี้ดูครับ เอาเฉพาะแก่นของมันมาต่อกันให้เป็นภาพเดียว จะได้เข้าใจง่าย ๆ ว่าทั้งหมดมันเกี่ยวข้องกันยังไง ไม่ใช่แค่การท่องจำไปสอบอย่างเดียวนะครับ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า เอกสารเริ่มต้นได้น่าสนใจมาก คือพาเราย้อนกลับไปที่จุดเปลี่ยนสำคัญของความคิดตะวันตกเลยค่ะ นั่นคือยุคภูมิธรรมหรือ The Enlightenment ในศตวรรษที่ สิบแปด
ครับ ซึ่งเป็นยุคที่เปลี่ยนเกมจริง ๆ ครับผม ก่อนหน้านั้นเนี่ยอำนาจและความรู้จะถูกผูกขาดโดยศาสนาจักร สถาบันกษัตริย์เป็นหลัก แต่ยุคผู้มีธรรมคือตอนที่นักคิดเริ่มบอกว่า เดี๋ยวก่อน เรามีเครื่องมือที่ดีกว่าความเชื่อ นั่นคือเหตุผล
อืม
เราสามารถใช้เหตุผลและก็หลักวิทยาศาสตร์มาทำความเข้าใจโลก แล้วก็จัดระเบียบสังคมของเราเองได้
พออ่านถึงตรงนี้แล้วรู้สึกขนลุกนิด ๆ เลยนะ มันคือจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติความคิดครั้งใหญ่จริง ๆ แนวคิดที่เราคุ้น ๆ กันทุกวันนี้อย่างเสรีภาพ สิทธิมนุษยชน หรืออำนาจเป็นของประชาชน ล้วนมีรากมาจากตรงนี้ทั้งนั้นเลย และมันก็แรงพอที่จะขับเคลื่อนการปฏิวัติใหญ่ ๆ อย่างการปฏิวัติฝรั่งเศสด้วย
ถูกต้องครับ และพอโลกเดินเข้าสู่ศตวรรษที่ สิบเก้า พร้อมกับการปฏิวัติอุตสาหกรรม สังคมก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลย เกิดเมือง เกิดโรงงาน ชนชั้นใหม่ๆ ก็เกิดขึ้นมา มันเลยกลายเป็นเหมือนสมรภูมิทางความคิดครั้งใหญ่ ระหว่าง สาม อุดมการณ์หลักๆ ครับ
ค่ะ
หนึ่ง คือเสรีนิยมที่ต้องการปกป้องสิทธิเสรีภาพของปัจเจกบุคคลจากอำนาจรัฐ สอง คืออนุรักษ์นิยมที่กังวลว่าการเปลี่ยนแปลงที่เร็วไปจะทำลายระเบียบเดิมๆของสังคม และ สาม ก็คือสังคมนิยมที่มองว่าระบบทุนนิยมเนี่ยมันสร้างความเหลื่อมล้ำมหาศาล แล้วก็ต้องหาทางแก้ไข
แล้วการปะทะกันของความคิดพวกนี้ มันส่งผลต่อการมองโลกในเวทีระหว่างประเทศยังไงบ้างคะ
โอ้โห มันกลายเป็นพิมพ์เขียวของสำนักคิดหลักๆ ในวิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเลยครับ ในเอกสารเขาแบ่งเป็น สาม กลุ่มใหญ่ ๆ ที่มองโลกกันคนละมุมเลยนะ กลุ่มแรกคือ สัจนิยม หรือ realism พวกนี้จะมองโลกในแง่ร้ายหน่อยๆ
อืม
คือมองว่าโดยพื้นฐานแล้ว ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ คือการต่อสู้แย่งชิงอำนาจ คือความขัดแย้ง เพราะไม่มีใครไว้ใจใครได้
ส่วนกลุ่มที่ สอง ก็คือเสรีนิยม liberalism ซึ่งจะมองโลกในแง่ดีกว่า คือเชื่อว่าถึงแม้จะมีความขัดแย้ง แต่ความร่วมมือระหว่างรัฐก็เป็นไปได้ ผ่านการสร้างกฎเกณฑ์ สถาบันต่างๆ ร่วมกัน
ใช่ครับ และกลุ่มสุดท้ายคือมาร์กซิสต์ที่มองไปอีกแบบเลย คือบอกว่าเราจะเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้เนี่ย ต้องดูที่โครงสร้างของระบบทุนนิยมโลก ที่ทำให้เกิดการขูดรีดและความไม่เท่าเทียม ไม่ใช่แค่เรื่องรัฐรบกันเฉยๆ
พอพูดถึงสัจนิยมที่ว่าไม่มีใครไว้ใจใครได้ มีแนวคิดหนึ่งในเอกสารที่อ่านแล้วแบบทรงพลังแล้วก็น่ากลัวมากๆเลยค่ะ คือปัญหาสองแพร่งด้านความมั่นคง หรือ security dilemma ตอนที่อ่านเจอครั้งแรกนี้ต้องกลับไปอ่านซ้ำเลยนะ แนวคิดที่ว่าการกระทำเพื่อป้องกันตัวเองล้วนๆเนี่ยอาจนำไปสู่สงครามได้โดยไม่ได้ตั้งใจ
เป็นหัวใจของปัญหาเลยครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ สมมุติว่ามีสองประเทศเป็นเพื่อนบ้านกัน อยู่ๆประเทศกก็รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัย เลยสั่งซื้อรถถังเพิ่มอีกร้อยคัน โดยบอกว่า ฉันซื้อมาเพื่อป้องกันประเทศนะ ไม่ได้จะไปรุกรานใคร แต่ประเทศขอที่อยู่ข้างๆ มองมาแล้วจะคิดยังไงครับ
ก็ต้องคิดว่าแน่ใจหรอว่าซื้อมาป้องกันตัว หรือว่าเตรียมจะบุกเรากันแน่ เพราะเราไม่มีทางรู้เจตนาที่แท้จริงของเขาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทางที่ดีที่สุดคือเราก็ต้องซื้อรถถังเพิ่มบ้างเพื่อความไม่ประมาท
นั่นแหละครับ คือภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเลย พอประเทศขอซื้อรถถังเพิ่ม ประเทศกอก็ยิ่งรู้สึกไม่ปลอดภัยเข้าไปอีก
โอ้
กลายเป็นว่าทั้งสองฝ่ายต่างสะสมอาวุธแข่งกัน ทั้งๆที่จุดเริ่มต้นอาจจะมาจากความตั้งใจดีที่อยากจะป้องกันตัวเองเท่านั้นเอง ความตึงเครียดมันก็เลยพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ จนอาจจะระเบิดเป็นสงครามได้ในที่สุด
โอเคค่ะ พอเห็นภาพแล้วมันเหมือนเป็นกับดักที่แก้ไม่ตกจริง ๆ แล้วในโลกที่ไม่มีตำรวจโลก หรือที่ในเอกสารเรียกว่าสภาวะอนาธิปไตยเนี่ย เราจะออกจากกับดักนี้ได้ยังไงคะ
ในเอกสารเขาเสนอทางออกหลักๆ ไว้ สาม แนวทางครับ ซึ่งก็สะท้อนมุมมองของ สาม สำนักคิดที่เราคุยกันไปนั่นแหละ แนวทางแรกตามสไตล์สัจจนิยมเลยคือ การพึ่งพาตนเอง
ในเมื่อไว้ใจใครไม่ได้ เราก็ต้องแข็งแกร่งที่สุดด้วยตัวเอง
ใช่ครับ
ก็คือการสร้างอำนาจให้มากพอจนไม่มีใครกล้ามายุ่งกับเรา หรือที่เรียกว่าการป้องปราม deterrence นั่นเอง แต่ฟังดูแล้วมันก็เหมือนกับการเดินกลับเข้าไปในทางสองแพร่งอีกรอบหรือเปล่าคะ ยิ่งเรามีอำนาจมาก คนอื่นก็ยิ่งกลัวเรามากขึ้น
เป็นข้อวิจารณ์ที่แหลมคมมากครับ นั่นคือข้อจำกัดของแนวทางนี้เลย มันอาจจะช่วยให้เรารอดได้ในระยะสั้น แต่ก็อาจจะสร้างความตึงเครียดในระยะยาวได้ แนวทางที่ สอง จึงมาจากฝั่งเสรีนิยม นั่นคือการสร้างความร่วมมือครับ
แนวคิดนี้เชื่อว่าถึงแม้รัฐจะเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน แต่ก็ฉลาดพอที่จะรู้ว่าการร่วมมือกันให้ผลดีกว่าการขัดแย้งกันในระยะยาว
ใช่ครับ และเครื่องมือสำคัญที่จะทำให้ความร่วมมือเกิดขึ้นได้ ก็คือการสร้างสถาบันระหว่างประเทศ
International institutions.
ครับ อย่างเช่น องค์การสหประชาชาติ หรือองค์กรการค้าโลก ขึ้นมาเพื่อสร้างกฎกติกา บรรทัดฐานร่วมกันทำให้พฤติกรรมของรัฐคาดเดาได้ง่ายขึ้น ลดความหวาดระแวงซึ่งกันและกัน
การสร้างสถาบันระหว่างประเทศนี่ฟังดูดีนะคะ แต่พวกสัจนิยมก็คงจะบอกว่า สุดท้ายแล้วประเทศมหาอำนาจก็ไม่เคยทำตามกฎอยู่ดี เวลาผลประโยชน์ของตัวเองถูกคุกคาม เอกสารได้พูดถึงข้อจำกัดตรงนี้ไว้ไหมคะ
พูดถึงแน่นอนครับ และนั่นก็นำไปสู่แนวทางที่ สาม ที่พยายามจะไปให้ไกลกว่านั้น คือไม่ได้มองแค่ความร่วมมือระหว่างรัฐ แต่พยายามจะสร้างสังคมโลก หรือประชาคมโลกขึ้นมาเลย
International Community
ใช่ครับ ซึ่งเป็นแนวคิดที่คล้ายคลึงกับสำนักคิดอังกฤษ ที่เชื่อว่ารัฐต่างๆ แม้จะอยู่ในสภาวะอนาธิปไตย แต่ก็สามารถสร้างสังคมที่มีวัฒนธรรม และค่านิยมร่วมกันได้
หมายถึงการพยายามทำให้รัฐต่างๆ มองเห็นว่าเรามีปัญหาร่วมกันที่ใหญ่กว่าผลประโยชน์ของตัวเอง เช่น ปัญหาโลกร้อน หรือโรคระบาดที่ไม่มีประเทศไหนแก้ได้คนเดียวใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เป็นการยกระดับการแก้ปัญหาไปอีกขั้น ซึ่งก็นำเรามาสู่โลกยุคปัจจุบันได้เป็นอย่างดีเลย เพราะทฤษฎีคลาสสิกพวกนี้กำลังถูกท้าทายอย่างหนักจากปัญหาที่ซับซ้อนในยุคโลกาภิวัตน์
อันร้ายข้ามชาติ เอกสารก็พาเราไปดูตัวอย่างที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เริ่มจากเรื่องการย้ายถิ่นหรือ migration
ประเด็นนี้ท้าทายแนวคิดเรื่องรัฐชาติแบบเดิมๆอย่างจังเลยครับ เพราะเส้นพรมแดนที่เคยขีดไว้ชัดเจน มันเริ่มพร่าเลือน ความคิดที่ว่ารัฐมีอำนาจอธิปไตยสมบูรณ์ในการควบคุมว่าใครจะเข้าจะออกประเทศได้ มันใช้ไม่ได้จริงอีกต่อไปแล้ว
แล้วรัฐต่างๆ รับมือกับความท้าทายนี้ยังไงคะ
เอกสารเสนอว่า รัฐมักจะเลือกระหว่าง สาม แนวทางหลักๆ ครับ หนึ่ง คือการแบ่งแยก คือกีดกันผู้อพยพออกไปไม่ให้เป็นส่วนหนึ่งของสังคม สอง คือการผสมกลมกลืน คือบังคับให้ผู้อพยพละทิ้งวัฒนธรรมเดิม แล้วรับเอาวัฒนธรรมของเจ้าบ้านไป และ สาม คือการบูรณาการ ซึ่งเป็นแนวทางที่ยอมรับความหลากหลายทางวัฒนธรรมมากขึ้น
ซึ่งปัญหานี้ก็ลามไปถึงคำถามพื้นฐานเลยว่า ความเป็นพลเมืองหรือ citizenship คืออะไรกันแน่ มันจำเป็นต้องผูกติดกับสัญชาติและเชื้อชาติอย่างเดียวหรือเปล่า
ประเด็นนั้นสำคัญมากครับ มันทำให้เกิดแนวคิดใหม่ ๆ อย่างความเป็นพลเมืองหลังรัฐชาติ ที่เสนอว่าสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ ควรจะผูกติดอยู่กับความเป็นคน ไม่ใช่สัญชาติ ซึ่งมันก็เชื่อมโยงไปอีกเรื่องหนึ่งที่ใหญ่ของแค่การย้ายถิ่น นั่นคือลัทธิข้ามชาติ หรือ transnationalism
ซึ่งไม่ได้หมายถึงแค่คนเดินทางข้ามพรมแดน แต่หมายถึงตัวแสดงที่ไม่ใช่รัฐ หรือ non-state actor ทั้งหลายที่มีบทบาทระดับโลกมากขึ้นเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทข้ามชาติ ที่มีอำนาจทางเศรษฐกิจมหาศาล องค์กร เอ็น จี โอ ที่ขับเคลื่อนประเด็นสิทธิมนุษยชน หรือแม้กระทั่งขบวนการก่อการร้ายข้ามชาติ ในเอกสารนี้นำเสนอแนวคิดหนึ่งที่ผมว่าน่าทึ่งมากครับ คือภารโรงจักรวาลจิ๋วหรือ Microcosmic World
ภารโรงจักรวาลจิ๋วชื่อแปลกดีนะคะ มันคืออะไรเหรอคะ
มันเป็นวิธีเปรียบเทียบที่ชี้ให้เห็นว่า ทุกวันนี้การตัดสินใจของรัฐบาลแต่ละประเทศ ไม่ได้เกิดขึ้นในสุญญากาศอีกต่อไป แต่กำลังถูกจับตามอง ถูกกดดัน แล้วก็ถูกชี้นำจากระเบียบสังคมข้ามชาติ ที่ตัวแสดงเหล่านี้ร่วมกันสร้างขึ้น
อ๋อ
เหมือนกับว่ามีภาระโรงตัวเล็กๆ นับล้าน คอยจับตาดูและจัดการเรื่องต่างๆ ในจักรวาลของการเมืองโลกอยู่ตลอดเวลา
โอ้โห เห็นภาพเลยค่ะ มันทำให้รัฐมีอำนาจลดลง และต้องคิดถึงปัจจัยภายนอกประเทศมากขึ้นเยอะเลย ซึ่งทั้งหมดนี้น่าจะนำไปสู่ภัยคุกคามรูปแบบใหม่ๆ ที่ทฤษฎีดั้งเดิมอาจจะอธิบายไม่ได้ โดยเฉพาะเรื่องที่เอกสารเรียกว่าความมั่นคงของมนุษย์ หรือ human security
ถูกต้องครับ แนวคิดนี้คือการเปลี่ยนมุมมองครั้งใหญ่เลยนะ จากเดิมที่เคยมองว่าความมั่นคงคือความมั่นคงของรัฐจากการรุกรานทางทหาร ตอนนี้เราต้องหันมามองความมั่นคงของปัจเจกบุคคล
คนธรรมดาธรรมดาอย่างเราๆนี่แหละ
ใช่ครับ
หมายความว่ายังไงคะ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหม
หมายความว่า ภัยคุกคามที่แท้จริงในปัจจุบันอาจจะไม่ใช่กองทัพของประเทศอื่น แต่เป็นความยากจน การขาดการศึกษา การไม่มีหลักประกันสุขภาพ การถูกกดขี่ หรือการต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยความหวาดกลัว เอกสารชี้ว่ารากเหง้าของปัญหาอย่างการก่อการร้ายก็มาจากความไม่มั่นคงของมนุษย์เหล่านี้แหละครับ
เช่น การสร้างงาน สร้างการศึกษา และส่งเสริมประชาสังคม
เช่นเดียวกับเรื่องภัยพิบัติครับ ที่เราต้องมองผ่านเลนส์ความมั่นคงของมนุษย์เหมือนกัน และให้ความสำคัญกับหลักการความรับผิดชอบในการปกป้อง หรือ อาร์ ทู พี
อาร์ ทู พี นี่เป็นแนวคิดที่สำคัญมากเลยนะคะ แต่ก็มีข้อถกเถียงเยอะเหมือนกัน มันหมายความว่ารัฐอื่นสามารถเข้ามาแทรกแซงได้เลยหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ อาร์ ทู พี หรือ Responsibility to Protect โดยหลักการแล้วเนี่ยหมายถึงความรับผิดชอบเบื้องต้นของรัฐ ในการปกป้องพลเมืองของตัวเองจากอาชญากรรมร้ายแรง แต่ถ้าหากรัฐนั้นไม่สามารถ หรือไม่เต็มใจที่จะให้ความคุ้มครอง ประชาคมระหว่างประเทศก็อาจจะเข้ามามีบทบาทได้
อืม
ซึ่งก็มีข้อถกเถียงกันมากว่า การมีบทบาทนั้นควรจะไปได้ไกลแค่ไหน และใครเป็นคนตัดสินใจ
ฟังดูแล้วเหมือนโลกเรากำลังซับซ้อนขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะคะ จากที่เคยกังวลแค่เรื่องรัฐต่อรัฐ ตอนนี้มีทั้งบริษัทข้ามชาติ ภัยพิบัติ สงครามไซเบอร์ มันน่าท่วมท้นเหมือนกันนะ แล้วโลกพยายามจะจัดการกับความซับซ้อนทั้งหมดนี้ยังไงคะ
นั่นคือคำถามใหญ่ที่นำไปสู่แนวคิดเรื่องธรรมาภิบาลโลกหรือ global governance ครับ คือความพยายามที่จะสร้างกลไกและกฎเกณฑ์ขึ้นมาเพื่อจัดการปัญหาร่วมกัน ถึงแม้เราจะไม่มีรัฐบาลโลกก็ตาม ซึ่งเอกสารก็ยกตัวอย่างมาหลายมิติที่น่าสนใจอย่างแรกคือ กระบวนการยุติธรรมทางอาญาสากล
อ๋อ หมายถึงการตั้งศาลอย่างศาลอาญาระหว่างประเทศ ไอ ซี ซี หรือศาลเฉพาะกิจอย่างของอดีตยูโกสลาเวีย เพื่อนำตัวผู้นำที่ก่ออาชญากรรมร้ายแรงมาลงโทษใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพื่อจะบอกว่าไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายได้อีกต่อไป ถึงแม้ในทางปฏิบัติจะมีข้อจำกัดมากมาย แต่อย่างน้อยมันก็เป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญ
ค่ะ
อีกมิติที่ใกล้ตัวเราทุกคนมากคือ การเมืองดิจิทัล อินเทอร์เน็ตเป็นเหมือนดาบสองคม ด้านหนึ่งมันให้อำนาจพลเมืองอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ทุกคนเป็นสื่อได้ ผ่านสิ่งที่เรียกว่า citizen journalism
แต่อีกด้านมันก็สร้างความท้าทายมหาศาล
ใช่ครับ
ข่าวปลอม สงครามข้อมูลข่าวสาร การโจมตีทางไซเบอร์ เรื่องพวกนี้กลายเป็นประเด็นความมั่นคงระดับชาติไปแล้ว
แน่นอนครับ เอกสารยกตัวอย่างการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐปี สองพันสิบหก เป็นเหมือน wake up call เลย ที่ทำให้ทั้งโลกตื่นตัวว่าสงครามข้อมูลข่าวสารมันส่งผลกระทบต่อประชาธิปไตยได้รุนแรงแค่ไหน จนเกิดความพยายามสร้างมาตรฐานและกฎหมายไซเบอร์ระหว่างประเทศขึ้นมา อย่างเช่น Challenge Manual
และมิติสุดท้ายที่อาจจะสำคัญที่สุดในระยะยาวก็คือการเมืองเรื่องสิ่งแวดล้อม
ประเด็นนี้เอกสารนำเสนอแนวคิดที่ยิ่งใหญ่และน่ากังวลไปพร้อม ๆ กัน นั่นคือ Anthropocene
Anthropocene
ครับ ซึ่งเป็นข้อเสนอของนักวิทยาศาสตร์ที่บอกว่าเราควรจะเรียกยุคทางธรณีวิทยาที่เราอยู่นี้ว่า ยุคของมนุษย์ เพราะกิจกรรมของมนุษย์ได้เปลี่ยนแปลงโลกไปอย่างถาวรแล้ว ไม่ว่าจะเป็นชั้นบรรยากาศ มหาสมุทร หรือความหลากหลายทางชีวภาพ
โห มันคือการยอมรับว่ามนุษย์ได้กลายเป็นพลังทางธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไปแล้ว ซึ่งก็ทำให้เกิดคำถามเร่งด่วนว่า แล้วเราจะทำยังไงกันดี
ซึ่งก็มีการถกเถียงถึงทางออก สาม แนวทางหลักๆ ครับ หนึ่ง คือแนวทางที่เน้นควบคุมประชากร สอง คือการใช้กลไกตลาด เช่น การเก็บภาษีคาร์บอน และ สาม คือแนวทางที่มองว่าต้องปฏิรูปโครงสร้างของระบบทุนนิยมทั้งระบบ เพราะมันคือต้นตอของปัญหา
แต่แนวทางที่ สาม นี่ฟังดูเหมือนเป็นไปได้ยากมากเลยนะคะ แล้วมันก็มีแนวคิดที่น่ากังวลมากๆโผล่ขึ้นมาในเอกสารด้วย คืออำนาจนิยมทางสิ่งแวดล้อม environmental authoritarianism มันคืออะไรคะ
เป็นแนวคิดที่น่าขบคิดมากครับ มันคือข้อเสนอที่ว่า ในเมื่อวิกฤตสิ่งแวดล้อมมันรุนแรงและเร่งด่วนขนาดนี้ ระบอบประชาธิปไตยที่ต้องผ่านกระบวนการถกเถียงยืดยาวอาจจะเชื่องช้าเกินไป
อืม
บางทีเราอาจจะต้องการรัฐบาลที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เข้ามาบังคับใช้นโยบายที่จำเป็นอย่างรวดเร็ว ถึงแม้จะต้องแลกมากับการจำกัดเสรีภาพของประชาชนก็ตาม
โห ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะ เป็นการเอาประสิทธิภาพมาแลกกับเสรีภาพ สรุปแล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมานี่ มันบอกอะไรเราบ้างคะสำหรับการเตรียมตัวสอบ เราเดินทางกันมาไกลมากจากยุคภูมิธรรม สู่ยุคแอนโทรโพซีน จากรัฐชาติสู่เครือข่ายข้ามชาติ
ถ้าจะให้สรุปหัวใจสำคัญที่ร้อยเรียงทุกเรื่องเข้าด้วยกันในเอกสารชุดนี้ ผมว่าคือคำว่าความเชื่อมโยงครับ
Interconnectedness.
ใช่ครับ เราไม่สามารถเข้าใจปัญหาโลกร้อนได้ ถ้าไม่เข้าใจระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยม เราไม่สามารถแก้ปัญหาการก่อการร้ายได้ ถ้าเราไม่เข้าใจปัญหาความมั่นคงของมนุษย์ ทฤษฎีดั้งเดิมอย่างสัจนิยม หรือเสรีนิยม ยังคงมีประโยชน์ในการเป็นแว่นตาให้เรามองโลก แต่โลกความเป็นจริงมันซับซ้อนและไร้พรมแดนเกินกว่าที่ทฤษฎีใดทฤษฎีหนึ่งจะอธิบายได้ทั้งหมดแล้ว
แม้แต่คำว่าประชาคมที่เราเคยพูดถึง ก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในพื้นที่ทางกายภาพอีกต่อไป แต่ขยายไปสู่หมู่บ้านโลกหรือ global village ที่เชื่อมต่อกันผ่านโลกออนไลน์
ถูกต้องครับ การมองเห็นความเชื่อมโยงเหล่านี้ คือหัวใจของการวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบันได้อย่างรอบด้านที่สุด
งั้นขออนุญาตนำประเด็นที่น่าสนใจเมื่อสักครู่ กลับมาทิ้งท้ายให้ไปคิดกันต่อนะคะ เอกสารชุดนี้พูดถึงความพยายามมากมายที่จะสร้างระเบียบโลกผ่านกฎหมายและสถาบันต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ตั้งอยู่บนฐานของแนวคิดประชาธิปไตย แต่แนวคิดเรื่องอำนาจนิยมทางสิ่งแวดล้อมที่เราคุยกัน มันท้าทายเรื่องนี้โดยตรงเลย
ใช่ครับ มันตั้งคำถามที่ตอบยากมาก
นี่จึงเป็นคำถามสำคัญทิ้งท้ายให้เราไปคิดกันต่อว่า ในยุคที่โลกเผชิญวิกฤตเร่งด่วนอย่างการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ สมดุลที่เหมาะสมระหว่างประสิทธิภาพในการแก้ปัญหา กับเสรีภาพตามระบอบประชาธิปไตย ควรจะอยู่ตรงไหนคะ และเราพร้อมที่จะแลกอะไรเพื่อความอยู่รอดของโลกใบนี้